กลายเป็นประเด็นร้อนบนโลกโซเชียลค่ะสำหรับประเด็นของนักร้องเสียงทรงพลังอ๊อฟ ปองศักดิ์ค่ะ หลังโดนรายการบันเทิงชื่อดังค่ะ พูดเรื่องที่เจ้าตัวถูกภรรยาผู้บริหารช่องอันเฟรนด์รวมถึงเตรียมเทงานและย้ายไปอยู่กับแฟนที่ต่างประเทศ ล่าสุดหนุ่มอ๊อฟค่ะ ได้ออกมาเคลียร์ข่าวผ่านทาง IG แล้วล่ะค่ะว่า แก้ข่าวนะคะ ใช่ค่ะผิดพลาดเองที่ไม่ระบุเวลาและปีที่เขาคนนั้นส่งมาขออันเฟรนด์ปีที่แล้วค่ะ ที่เขาส่งข้อความมา แล้วทางนี้ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ ขอถอนตัวตั้งแต่ตอนนั้นถามทีมงานได้ แต่ทางทีมงานขอร้องไว้ค่ะ จนมาถึงปัจจุบันนี้บรรลุเป้าหมายแล้วค่ะ ไม่ได้จะเทงานนะ แล้วก็ไม่ได้จะย้ายไปอยู่กับผัวที่ต่างประเทศด้วย ผัวเป็นชาวอเมริกัน ส่วนฉันมีธุรกิจที่อัมสเตอร์ดัม ตายและรายการออกตัวแบบนี้รู้เลยนะคะว่าใคร คุณร้อนตัวกันเองนะ ขอถอนตัวเองค่ะ แล้วก็สัปดาห์นี้จะเป็นตอนสุดท้ายของฉันแล้วนะ ไม่บอกนะคะว่าอะไร ถ้าอยากเล่นก็จะเล่นด้วยค่ะ เอาความจริงมาพูด ดูซิว่าอะไรจะจริงกว่ากัน ขอบคุณทวิตเตอร์นะคะที่ช่วยแชร์ให้ค่ะ